สวัสดีค่ะ สวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่รายการ Rakoonda Channel ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นคลิปวิดีโอที่ สิบสาม แล้วนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่พี่เต้พยายามจะนำเสนอนะคะ แล้วก็สร้างความพร้อมให้กับทุกคนนะคะ ทุกคนที่กำลังจะเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะไปพิชิตวีซ่าอเมริกาเนี่ย หัวข้อวันนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นหัวข้ออีกเป็นอีกหัวข้อหนึ่ง ซึ่งมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าหัวข้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความน่าเชื่อถือในหน้าที่การงาน แผนท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะคะ มันเป็นบริบทที่แบบ คือการขอวีซ่าอเมริกาเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศอื่น อย่างเช่นอังกฤษเงี้ย ถ้าคุณไปขอแล้วคุณมีข้อผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย อังกฤษเขาอาจจะส่งกระดาษมาให้นะคะ แต่ถ้าเป็นของอเมริกาเนี่ยเขาจะส่งกระดาษขาวมาให้คุณแล้วก็บอกว่าเออคุณไม่สามารถจะพิสูจน์ตัวเองได้ นั่นก็คือจบไปใช่ไหมคะ ทีนี้สำหรับพี่เต้เองเนี่ย จากที่เราทำงานมาโดยตลอดหลายปีนะคะ แล้วก็ลุกขึ้นมาเขาเรียกอะไรมาทำเพจเลยนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามาแนะนำให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้รู้จักนะคะกับการหรือได้รู้จักวิธีการพิชิตวีซ่าอเมริกาเนี่ย พี่อยากจะชวนทุกคนคุยและคิดถึงตามแบบนี้ค่ะ ก็คือบางคนเนี่ยถามพี่ว่าทำไมอ่ะหน้าพาสปอร์ตขาวพี่เต้ถึงบอกว่ามีโอกาสถูกปฏิเสธวีซ่า คุณลองคิดถึงความเป็นจริง ถ้าเกิดฐานเงินเดือนคุณก็น้อยนะคะ และในขณะเดียวกันหน้าพาสปอร์ตคุณไม่มีการเดินทางไปไหนเลย ไม่เคยมีประวัติการท่องเที่ยวอะไรเลย คุณลองคิดดูเขาจะอุ่นใจไหมคะ หรือเขาจะไว้ใจว่าคุณมาอเมริกาแล้วจะกลับไหม แน่นอนเขาก็คงจะแบบ ไม่เชื่อว่าคุณมาแล้วคุณจะกลับ เพราะว่าบางคนเนี่ยฐานเงินเดือนต่ำมาก เช่นอาจจะเงินเดือนแค่ สามหมื่น บาทนะคะ ตีเป็นเงินที่นี่ก็คือประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ เสร็จปั๊บ ประวัติการท่องเที่ยวไม่เคยมีเลย ไม่เคยออกไปไปไหนเลย เขาจะมั่นใจได้ไงนะคะ ในขณะเดียวกันคนบางคนเงินเดือน สามหมื่น บาทนะคะ ไปประเทศ เกาหลี ไปมาเก๊านะคะ ไปเซินเจิ้น เออไปสิงคโปร์นะคะ ไปยุโรปบ้าง ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาหรือ ห้าหก ปีที่ผ่านมา เขามีประวัติว่าถึงแม้เงินเดือนเขาน้อย แต่เขาก็เดินทางและในขณะเดียวกันเขาก็กลับมาอย่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างความน่าเชื่อถือมันก็เป็นคะแนนอย่างหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยดูมีความน่าเชื่อถือขึ้นในการที่จะเอ่อขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ แต่ข้อนี้มันไม่รวมถึงอย่าดราม่านะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างหม่าม้าพี่เต้เนี่ยไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศเลยนะคะ เดินทางครั้งแรกในชีวิตก็คือมาอเมริกาเพราะอะไรมาส่งพี่สาว อันนี้มันก็จะเป็นแต่ละบุคคลนะคะ หรือแต่ละคำตอบที่เราเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็น individual นะคะ ก็คือว่ามีความเป็นปัจเจกบุคคลนะคะ เป็นมีความเป็นปัจเจกบุคคลสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าทุกข้อที่เราพูดเนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดคุณ เขาเรียกมีข้อสงสัยเนี่ยแนะนำว่าให้มาคุยกับเราเป็นการส่วนตัวเราจะได้แนะนำทางออกที่ดีที่สุดแต่อันเนี้ยมันเป็นแบบแนะนำแบบกว้างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออย่าดราม่านะคะเพราะว่าเจอมาเยอะรู้สึกเหนื่อยนะคะอ่ะทีนี้ในทางกลับกันล่ะบางคนเนี่ยคือเที่ยวตลอดเลยนะคะเที่ยวตลอดเที่ยวจนแบบเขาก็ต้องเกิดข้อสงสัยแล้วว่าทำไมในสามร้อยหกสิบห้าวันคุณไม่เคยอยู่ในประเทศเลยคุณไปเอาเงินมาจากไหนคุณทำอะไรอะไรก็ตามที่เขาเกิดข้อสงสัยอะค่ะก็จะทำให้คุณถูกปฏิเสธการขอวีซ่าอเมริกาได้นั่นก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะเพราะว่าคุณลองคิดดูบางคนสามร้อยหกสิบห้าวันอยู่เมืองไทยแค่ไม่กี่วันที่เหลือไปเที่ยวถ้าทำงานพิสูจน์ได้ว่าคุณไปทำงานมันก็อีกเรื่องนึงแต่บางคนบอกว่าก็เที่ยวอ่ะ ก็ก็ทำงานออนไลน์อ่ะก็ก็เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอย่างเงี้ยก็มีเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นโจทย์ยากสำหรับคนที่บางคนคือเที่ยวจนเกินงามอะค่ะเพราะฉะนั้น อย่างพระพุทธเจ้ายังบอกเลยเนอะเดินทางสายกลางอ่ะก็ยังดีนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เดินทางสายกลางเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะคะก็คือไม่เยอะเกินไปและไม่น้อยเกินไปนะคะนี่เป็นศิลปะอย่างหนึ่งในการขอวีซ่าท่องเที่ยวเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าละเลยนะคะเรื่องสร้างประวัติการท่องเที่ยวให้กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการที่จะพิชิตวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาค่ะสำหรับใครที่มีข้อคำถามนะคะสามารถส่งมาหาเราได้ที่หน้าเพจ Rakoonda ค่ะหรือว่าเขียนข้อความนะคะลงไปที่กระทู้ข้างล่างก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่เต้ก็จะไปตอบให้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ